สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีกุมภ์และลัคนาราศีกุมภ์เข้าสู่การทำนายดวง สาม เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปี หกสี่ นี้ ผ่านการทำนายไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิลซึ่งจะเป็นการขอคำปรึกษานะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ส่งพลังงานมายังดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์และลัคนาราศีกุมภ์โดยทั่วไป ขอไพ่ได้ทำนายสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์และลัคนาราศีกุมภ์ สาม เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปี หกสี่ ตุลาพฤศจิกาธันวา ขอไพ่ได้ทำนายให้กับชาวราศีกุมภ์ค่ะ ใบแรกนะคะ จะเป็นอะไรที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณ ไพ่เผยมา Lovers ใบแรกเป็น Lovers ใบที่สอง เรื่องราวใบที่สอง ในสามเดือนนี้ เก้าถ้วย สามเหรียญ อ๋อ เมื่อกี้ห้าเหรียญ อันนี้สามเหรียญค่ะ เรื่องราวความรัก การเงินนะคะ ออกมาแล้วค่ะ สองเรื่อง ราชินีพระจันทร์ เกี่ยวกับเรื่องของความรัก เด็กถือเหรียญ การเงิน Judgment ไพ่ในเรื่องของกฎแห่งกรรม การกระทำ เจ้ากรรมนายเวร สิบเหรียญ การเงินมาแล้วค่ะ การเงินมีทั้งดีและเสียนะคะ ดีมีเยอะกว่านะตอนนี้มีสาม สามใบ ดีสองเสียหนึ่ง King of Wands การงาน แปดถ้วย ในเรื่องของความรักความรู้สึก สิบถ้วย ไพ่สมหวังในเรื่องของความรักและครอบครัว ไพ่ King of Swords ในเรื่องของสถานการณ์ ค่ะ ในสามเดือนต่อไปนี้นะคะ สามเดือนต่อไปนี้ ตุลา พฤศจิกา และธันวา นะคะ ในเดือนตุลาความรักของชาว ราศีกุมและลัคนาราศีกุม คุณมีความรัก พบรัก พบคนถูกใจ ได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์แห่งความรัก ลุ่มหลงซึ่งกันและกันนะคะ เขารักเรา เรารักเขานะคะ เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น แต่ระมัดระวังความรักของคุณจะเป็นระวังว่าจะเป็นรักที่เติมไม่เต็ม คุณอาจจะเป็นส่วนเปอร์เซ็นต์ที่ไปเติมเต็มให้กับเขา เพราะว่าเขามีคู่แล้ว ระวังการไปหลงรักคนที่มีคู่แล้ว หรือคนที่มีคู่แล้วมาชอบพอคุณนะคะ ระวังในเรื่องของความรักที่จะเป็นแนว เอ่อ รักที่ ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นมือที่สาม ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำผิดในเรื่องของศีลธรรมนะคะ แต่มันเป็นเหมือนกับกรรมที่เราทำร่วมกันมานะคะ คนเราเกิดมาตายไปหลายภพหลายชาตินะคะ ศพร่างของเราเนี่ยแหละค่ะ ตายไปเนี่ยแต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยกองพเนินเป็นภูเขาเหล่ากาต่อหนึ่งคนนะคะ ดังนั้นเราก็จะมีบุญกรรมนะคะ รักเกลียดชอบพอลุ่มหลงนะคะ เกลียดชังต่างๆ กับคนมาเยอะแยะมากมายนะคะ และแต่กาลเวลามันจะผ่านผ่านผ่านเปลี่ยนเวียนไป เราจะมาเจอกับคู่เวรคู่กรรม คู่บุญของเรายังไง รักในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นในเดือนตุลานะคะ ระวังว่าจะเป็นรักที่เราเคยทำกรรมร่วมกันมานะคะ รักซ้อนรักคนมีเจ้าของหรือคนมีเจ้าของเข้ามานะคะ โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาไม่โสด เขามีเจ้าของแล้ว ต้องระมัดระวังเรื่องของความรักนะคะ การเงินมีทั้งได้และเสียนะคะ การเงินของ ชาวราศีกุมนะคะ และลัคนาราศีกุมเนี่ยจะมีรายได้เข้ามาหลายทางนะคะ คุณอาจจะทำงานหลายอย่าง หรือคุณจะมีโอกาสได้ทำธุรกิจได้ทำงาน เพิ่มรายได้เข้ามาค่ะ ยิ่งขยันมาก ยิ่งได้มาก ยิ่งมองหาโอกาสก็จะยิ่งเห็นโอกาสนะคะ ดังนั้นดวงเปิดแล้วอย่าอยู่เฉยนะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้ทดลองประสบการณ์ใหม่ๆ อาจจะไปจับธุรกิจใหม่ๆ ขายออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะทำฟรีแลนซ์นะคะ ทำหาอะไรเป็นรายได้เสริมเข้ามา หรือคุณจะไปร่วมหุ้นนะคะ ทำธุรกิจกับเพื่อนก็ได้ หรือจะลองลงทุนนะคะ ศึกษาเรื่องของหุ้นนะคะ ซื้อขายหุ้นเทรดหุ้น การซื้อกองทุนรวม เริ่มทีละเล็กละน้อยเป็นการเรียนรู้ไปนะคะ ซื้อกองทุนรวมก็ได้นะคะ หรือจะไปทำกับบริษัทโบรกเกอร์นะคะ ซื้อเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะคะ มีคนที่เขาเชี่ยวชาญเนี่ยคอยบริหารเงินให้กับเรา เป็นการใช้เงินต่อเงิน งานที่เกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วนคนเยอะๆ งานที่เกี่ยวข้องกับการซื้อหุ้นขายหุ้น ซื้อกองทุนรวมได้ทำได้นะคะ ในเดือนตุลาการเงินเข้ามาหลายทาง มีโอกาสที่จะมีรายได้เสริมเพิ่มมากขึ้น แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะห้าเหรียญนะคะ หนี้สินพลุงพลัง ต้องระมัดระวังเรื่องของหนี้สินนะคะ เรื่องของเจ้าหนี้ที่จะมาตาม เรื่องของภาระรับผิดชอบ จ่ายค่างวดรถค่างวดบ้านนะคะ จ่าย ค่าจิปาถะนะคะ ค่าบัตรเครดิต ค่าหลายๆอย่างระวังนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ต้องบริหารจัดการเงินให้ดีนะคะ คุณอาจจะต้องมีความเดือดร้อนในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นมา ดังนั้นนะคะ ในเมื่อคุณมีค่าใช้จ่ายเยอะ เพื่อให้เกิดความ balance คุณก็ต้องหารายได้เสริม หารายได้เพิ่มเข้ามา ให้เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย ก็จะได้ไม่เดือดร้อนมากจนเกินไปนะคะ ทีนี้จะขอไพ่ได้ช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่า เราควรจะทำยังไงดี ถ้าเราประสบปัญหาเรื่องของเงินไม่พอใช้ หาได้ไม่พอเอามากินมาใช้นะคะ ไพ่จะบอกยังไงดี ไพ่ไพ่บอกว่าเอ่ออย่าตามใจตัวเองนะคะ อย่าทำอะไรตามใจตัวเอง อย่าไปอยากมากจนเกินไป การที่คุณมีความอยากมาก คุณก็จะมียิ่งมีทุกข์มาก ยิ่งมีความอยากน้อย ความทุกข์ก็จะน้อยลงนะคะ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นมาก็เพราะความอยากความต้องการของเราของคนใกล้ตัวเรานะคะ เราสนองตอบ เราซื้อ เราไปเชื่อเขามานะคะ ไปซื้อของเงินผ่อนมา พอถึงเวลาก็ต้องจ่าย แต่ถ้าเกิดว่าเราหาเงินไม่ทัน เงินไม่พอใช้ แน่นอนเกิดปัญหานะคะ แล้วคุณก็จะเครียด คุณก็ไม่สบายใจ ดูซิไพ่จะบอกอะไรอีก อืม ต้องหาที่พึ่งค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณหาเงินหมุนเงินไม่ทันจริง คุณต้องหาที่พึ่ง ต้องไปขอหยิบยืม ขอความช่วยเหลือจากผู้หญิง ไพ่แนะนำเป็นผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนรุ่นพี่ อาจจะเป็นแม่ เป็นพี่สาวนะคะ หรือเป็นเจ้านาย ต้องไปพึ่งผู้หญิงที่ร่ำรวยที่เขามีอำนาจนะคะ ต้องไปขอพึ่งพา เอาละค่ะ มีอีกใบไหมคะที่จะช่วยแนะนำ ช่วยแนะนำว่ายังไง อ่า ต้องหาที่พึ่งจริงๆนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ค่ะ ดังนั้นหากคุณมีปัญหาเรื่องในเรื่องของการเงิน ก็ต้องหาที่พึ่งนะคะ จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่ให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ดังนั้นก็ต้องเข้าหาผู้ใหญ่นะคะ ทำตัวดีๆเข้าหาผู้ใหญ่นะคะ ต่อไปในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ในเรื่องของความรักยังคงต้องระวังนะคะ ต่อไปได้ไพ่ The High Priestess ยิ่งกว่าเดิมอีก The High Priestess ก็คือเสน่ห์ที่ดึงดูดของคุณนั้นมักจะดึงดูดเอาคนที่ไม่โสดเข้ามา อาจจะมีรักซ้อนนะคะ ดวงดวงของคนที่ได้ The High Priestess มักจะเกิดรักซ้อน มักจะมีรักที่มันเป็นรักที่แบบว่ามันไม่ถูกต้องนะคะ คุณอาจจะไปรักคนมีเจ้าของ หรือคนมีเจ้าของเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ โดยที่เราไม่รู้ตัว โดยที่เราไม่รู้ข้อมูลจริงนะคะ หรือเราอาจจะสมยอมเราเต็มใจนะคะ รักคนมีเจ้าของแล้วก็ได้นะคะ อย่าทำผิดศีลธรรมนะคะ ช่วงนี้นะคะไพ่ The Judgment เกิดขึ้นมาด้วยนะคะ เจ้ากรรมนายเวร แน่นอนค่ะ คนเราจะมารักมาชอบพอกัน มันจะต้องมีบุญกรรมเก่าสัมพันธ์กันมานะคะ แต่มันดันเป็นเจ้ากรรมนายเวรกัน เข้ามาแล้วมาทำให้คุณเสียใจ เข้ามาแล้วมาทำให้คุณเป็นทุกข์ เข้ามาแล้วไม่ได้ทำให้คุณเป็นสุขเลย ดังนั้นต้องป้องกันนะคะ ป้องกันอย่าให้ ใครเข้ามาหลอก เพราะว่าเรามีเกณฑ์ที่จะมีเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาในช่วงคือเดือนพฤศจิกายนนะคะ ใครเข้ามาในช่วงนี้ต้องระมัดระวังหน่อยว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจเข้ามาทำให้เราเป็นทุกข์นะคะ ก็ต้องดูดีๆ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าไพ่ใบนี้ออกมาเนี่ยก็ต้องทำบุญนะคะ ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ พอเขาได้รับเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาถึงเราแล้วอ่ะ เข้ามาถึงตัวเราแล้วนะคะ จะมาทำอะไรเราแล้ว เข้ามาทวงหนี้กรรมกับเราแล้ว แต่ถ้าเราเนี่ย ให้ทำบุญให้เขาไป เขาอาจจะอภัยให้กับเรานะคะ เปลี่ยนจากหนักกลายเป็นเบา เปลี่ยนจากกรรมใหญ่กลายเป็นสะเก็ดกรรม มันก็จะทุเลาเบาบางลงนะคะ ทำบุญให้ไว้ก่อนเลย เอาง่ายๆไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะคะ สละเวลาสวดมนต์ไหว้พระนะคะ อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เช้าเย็นทำให้ได้ คุณก็จะเปลี่ยนจากกรรมเคราะห์ใหญ่กลายเป็นสะเก็ดกรรม เป็นเคราะห์เล็กๆแทนนะคะ ต่อไปค่ะ เรื่องการเงินดีมาก ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เงินได้มาสองใบเลยนะคะ เงินก้อนใหญ่ ทรัพย์มรดก อสังหาริมทรัพย์ บ้าน คอนโด ที่ดินนะคะ รถยนต์ คฤหาสน์ บ้านหลังใหญ่ บ้านหลังเล็ก แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคน คนเราเกิดมานะคะ ทำบุญทำกรรมต่างกัน บางคนทำกรรมเล็ก บางคนทำกรรมใหญ่ บางคนทำบุญใหญ่ บางคนทำบุญเล็ก ดังนั้นโชคที่คุณจะได้ก็อยู่ที่การกระทำ บุญไม่สร้างจะเอาอะไรมาช่วยนะคะ ดังนั้นผลผลของบุญที่คุณทำก็มาจาก มาจากผลของบุญที่คุณได้มาจากสิ่งที่คุณทำ บุญที่คุณทำนะคะ คุณเคยทำอะไรใหญ่ๆ คุณเคยทำบุญใหญ่มา คุณก็จะได้โชคใหญ่ คุณทำแต่บุญเล็กๆๆๆๆๆมานะคะ คุณก็จะได้โชคเล็กๆๆๆนะคะ เอาเป็นว่าโชคที่ได้ที่จะเข้ามานั้นอยู่ที่บุญของแต่ละคนว่าจะโชคก้อนใหญ่หรือโชคก้อนเล็ก แต่คุณจะมีโชคนะคะ เข้ามาอย่างแน่นอน และที่สำคัญก็คืออันนี้คือชัวร์ของแน่ของชัวร์ก็คือการทำมาหากินค่ะนะคะ เด็กหยิบเงินเด็กขยันค่ะ ความขยันจะเข้ามายิ่งขยันมากยิ่งทำเงินได้มาก โอกาสที่จะหาเงินมีมากขึ้นนะคะ อย่ามัวนอนเฉยๆนะคะ เงินมันไม่มา เงินมาจากการกระทำ เงินมาจากการทำงาน การลงมือทำงานคุณจะได้เงินนะคะ และผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การช่วยเหลือในเรื่องของอาชีพและการหาเงินของคุณด้วย ยิ่งขยันมาก ยิ่งได้มาก ขยันไม่อดตายนะคะ ต่อไปเดือนพฤศจิกาค่ะ ความรักดีมาก หลังจากผ่านมรสุมหลายหลายเรื่องหลายราว ผ่านมาปุ๊บ ถึงเวลาสม ความปรารถนาสักที ความรักได้ไพ่สิบถ้วย การแต่งงานนะคะ commitment นะคะ การที่จะมีลูกได้หมดเลยค่ะ ความรักของชาวราศีกุมภ์และลัคนาราศีกุมภ์ในช่วงธันวาคมก่อนสิ้นปี ความรัก Happy Ending เป็นประมาณว่ามีความสุขก่อนสิ้นปีแน่นอน บางคนได้แต่งงาน บางคนได้มั่นหมาย บางคนตั้งท้องได้ลูกนะคะ ถือได้ว่าความรักดีงามมาก ความรัก ถึงเวลาที่คุณจะได้เวลาแห่งความสุข เวลาแห่งการเฉลิมฉลองในเรื่องของความสุขแล้วค่ะ เอาละค่ะ ส่วนเรื่องการงานนะคะ การงานดีค่ะ การงาน การงานจะราบรื่น คุณจะบริหารจัดการได้ดี เพราะคุณเก่ง คุณฉลาดนะคะ การงานถึงเวลาแห่งความสำเร็จแล้วนะคะ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นระดับหัวหน้างานนะคะ นั่งแท่น นั่งเก้าอี้นะคะ อยู่บนตำแหน่ง ระดับผู้เชี่ยวชาญ ระดับเจ้าของกิจการนะคะ ระดับของการเป็นผู้บริหารงานการดีนะคะ งานการมั่นคง แล้วคุณก็มีความเก่งกาจ มีความสามารถนะคะ เฉลียวฉลาดมาก บริหารจัดการเก่งในเรื่องของการงาน การงานไม่มีปัญหา ไม่มีอุปสรรคนะคะ แต่ไพ่บอกว่า อย่าใจเร็วด่วนได้จะเสียการ อย่าหุนหันพลันแล่นนะคะ คุณจะเกิดความผิดพลาดได้ ใจเย็นๆ มีสติพิจารณาเรื่องราวต่างๆนะคะ ให้ถี่ถ้วนแล้วค่อยลงมือทำหรือค่อยตัดสินใจ อย่าใจเร็วด่วนได้จะเสียการนะคะ บางคนนะคะอาจจะมีการเดินทางไกลนะคะ คู่รักแต่งงานกันแล้วอาจจะ ต้องไปอยู่กันคนละที่นะคะ สามีภรรยาแยกกันอยู่คนละจังหวัด เพราะว่าจะต้องไปทำงานนะคะ ดังนั้นมีการจากลาเกิดขึ้นมา มีการห่างเหินกันเกิดขึ้นมานะคะ แต่ไม่ได้ร้ายแรง ไม่ได้เลิกกัน แต่เป็นการห่างไกลกันด้วยภาระด้วยหน้าที่นะคะ ด้วยโอกาสต่างๆนะคะ ดังนั้นก็ ตัวไกลแต่ใจใกล้ก็ไม่มีปัญหานะคะเอาละค่ะ ทีนี้เราจะมาถามไพ่เพิ่ม เรามาดูเรื่องของความรักกันก่อนนะคะ ไพ่ออราเคิลนะคะ ไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรนะคะ หรือว่าอยากจะให้ข้อคิดอะไรเตือนใจกับชาวราศีกุมและลัคนาราศีกุมบ้าง ในช่วง สาม เดือนนี้ในเรื่องของความรักนะคะ คงต้องขออนุญาตใส่แว่นนะคะ ด้วยอายุอานามประมาณนี้แล้วนะคะ อ่านข้อความอะไรไม่ค่อยชัดแล้วนะคะอ่ะไพ่ออราเคิลต้องการบอกอะไรบ้างคะ ใบแรกเสี่ยงทายได้ ใบนี้ว่ายังไงเอ่ย Love yourself first ให้รักตัวเองก่อนนะคะ และบอกอะไรอีก Your self-respect makes you more romantically attractive การรักตัวเองจะช่วยทำให้คุณเนี่ยดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น จริงๆ อันนี้จริงนะ เคยได้ยินเพลงของทาทายังไหมคะ ตอนเมื่อก่อนนะคะ ที่บอกว่าถ้าถ้า ถ้าเธอไม่รู้จักรักตัวเองแล้วเธอจะรักใครเป็นเนี่ยนะคะเราต้องรักตัวเราเองก่อนนะคะ พอเรารักตัวเราเองเราก็จะดูแลตัวเอง เรามีความรู้สึกที่ดีกับตัวเราเองนะคะ อยากจะทำตัวเองให้ดูดีมีเสน่ห์แต่งตัวดีพูดจาดีมีความรู้สึกดีกับตัวเอง มันจะเป็นเสน่ห์มันจะออร่านะคะ เราก็จะดึงดูดคนเนี่ยเข้ามา เพราะว่าเขามองเราเนี่ยเหมือนที่เรา คนอื่นก็มองเราเหมือนที่เรามองตัวเองนะ ถ้าเรามองตัวเราเองว่าดีว่าสวยว่าหล่อว่าเท่ว่าฉลาด คนอื่นก็จะมองเราแบบที่เรามองนะคะดังนั้นรักตัวเองก่อนค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรอีก ไพ่อยากบอกว่า playfulness อ่าให้ขี้เล่นบ้างนะคะ เรื่องของความรักต้องเป็นคนขี้เล่นนะ สร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองนะคะ ดู recapture romance allow you inner allow your inner useful spirit of fun to shine ก็ให้ขี้เล่นบ้างนะคะ เพราะว่าการขี้เล่นการที่เป็นคนแบบ playful เนี่ยขี้เล่นเนี่ยมันจะช่วยสร้างความมีเสน่ห์นะคะ ความเป็นคนเย้ายวน เป็นคนน่ารัก เป็นคนช่างพูดช่างจานะคะ อยู่ใกล้แล้วอารมณ์ดี อยู่อยู่ใกล้แล้วสร้างเสียงหัวเราะนะคะ รู้สึกดีกับคนคนนี้มันจะเป็นเสน่ห์ให้กับคุณนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องทั่วๆไปบ้างว่าไพ่ The Ancestor นะคะบรรพบุรุษอยากจะบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ ความรู้ของบรรพบุรุษนะสืบทอดนะคะโบราณว่าไว้ยังไงนะคะ มันเป็นเรื่องของ wisdom นะคะ เป็นเรื่องของภูมิปัญญา การที่แบบเราแบบเชื่อโบราณไว้บ้างเนี่ยก็จะ ช่วยทำให้เราได้ มีความระมัดระวังนะคะ เราก็จะต้องแบบเหมือนกับเรากินอาหารสำเร็จรูปอ่ะ คือเขาผ่านมาแล้วแล้วเขามาสอนเราอ่ะ เราเอามาใช้ได้เลยนะคะ มันอาจจะ ใช้ได้บ้างหรือใช้ไม่ได้บ้างขึ้นอยู่กับยุคสมัยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ แต่คนฉลาดก็สามารถที่จะเลือกเสพเลือกบริโภคได้นะคะ อะไรที่มันใช้ได้ก็เก็บเอามา อะไรที่ใช้ไม่ได้เราก็เอาไว้นะคะ ก็ อ่ะมาดูอะไรเอ่ยนะคะ Ancestor บอกว่า snake งูนะคะ shed old skin ก็คือให้เราแบบลอกคราบอ่ะ งูต้องลอกคราบเพื่อเติบโต งูต้องลอกคราบเพื่อเติบโต คนเราก็เหมือนกันนะคะ อะไรความคิดเก่าๆ อะไรที่ไม่ดีขี้ใครของเรานะยังต้องขัดออกไป เพื่อให้ผิวของเรามันเปล่งประกายออร่าใช่ไหมคะ ดังนั้นน่ะนิสัยอะไรที่เราไม่ดีประสบการณ์อะไรที่เราไม่ดี หรือความคิดอะไรเก่าๆที่เราไม่ดีเนี่ยของเราเนี่ยเราทิ้งมันออกไปขจัดกวาดใจของเราให้สะอาดทำความสะอาดใจของเราให้สะอาดนะคะ สิ่งใดๆที่เป็นดินพอกหางหมูเราก็รีบสะสางนะคะทำให้เสร็จ สิ่งใดๆที่มันเป็นปัญหาค้างคาเรารีบสะสางจัดการปัญหาค้างคาก่อนสิ้นปีนี้ให้สำเร็จ เราจะก้าวสู่ปีใหม่ด้วยความเป็นคนใหม่นะคะ ความคิดใหม่แล้วใจของเราที่สะอาดที่โล่งนะคะ ปัดกวาดเอาขยะออกจากใจให้หมดออกจากหัวให้หมดนะคะ เราจะเติบโตในปีใหม่ เราจะโตขึ้น เราจะฉลาดขึ้น เราจะเป็นคนที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะสวยขึ้น เราจะหล่อขึ้น เราจะแข็งแรง เราจะเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น เราจะฉลาดขึ้น นี่คือความคิดใหม่นะคะ การลอกคราบจิตใจ การลอกคราบบุคลิกภาพของตัวเองก้าวสู่สิ่งที่มันจะเจริญเติบโตและมันก็จะรุ่งเรืองนะคะ เป็นการเริ่มสร้างความคิดของตัวเองนะคะ ให้เหมือนงูลอกคราบเพื่อเติบโต ต่อไปค่ะ อีกหนึ่งเรื่อง บรรพบุรุษอยากบอกอะไรกับเราคะ เรื่องนี้ นะคะ บรรพบุรุษอยากบอกว่า Trader นะคะ Exchange energy to create abundance ก็คือเอ่อการแลกเปลี่ยนการแลกเปลี่ยนพลังงานนะคะ เพื่อที่จะสร้างความมั่งคั่ง แลกเปลี่ยน exchange energy exchange energy ก็คือการแลกเปลี่ยนพลังงาน พลังงานเนี่ยมันจะอยู่ที่ energy อยู่ที่การเคลื่อนไหวนะคะ movement นะคะ เหมือนเราออกกำลังกายอ่ะเราก็จะมีเหมือนกับแบบตัวเราจะร้อนขึ้นนะคะ อุณหภูมิเราจะสูงขึ้น หัวใจเราจะเต้นแรงขึ้นนะคะ เราก็จะมี energy ออกมา เราก็จะรู้สึกกระฉับกระเฉง active ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เรา exchange exchange energy เปลี่ยนพลังงานที่มันแบบหนืดหนืดอะพลังงานที่มันลบๆ พลังงานที่มันแบบว่าแย่ๆ เทาๆ ของเราเนี่ยนะคะ เปลี่ยนให้มันเป็น creative ที่มันสร้างสรรค์เป็น positive ที่มันบวกขึ้นมานะคะ เพื่อให้เกิด abundance ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความสุข ความเจริญเข้ามาในชีวิตของเรา ไพ่บอกให้คุณคิดบวก positive thinking นั่นเองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือการที่คุณเป็นคนคิดบวกนะคะ เปลี่ยนแปลงจากคนคิดลบมาสู่คนคิดบวก สิ่งบวกบวกสิ่งดีๆ ก็จะเข้ามาในชีวิตของเรานั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ Channel นายทารอตพยากรณ์ by ครูเอนะคะ ดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่รับหน้าที่อ่านหน้าไพ่นะคะ สื่อพลังงานบวกให้กับคุณ เป็นการทำนายเพื่อเสริมกำลังใจ เป็นการทำนายเพื่อให้คำปรึกษาคำแนะนำนะคะ อะไรดีเก็บไว้ อะไรที่ไม่ชอบไม่ถูกใจ วางทิ้งไว้อย่าเอามาใส่ใจให้มันหนักนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ดูคลิปนี้แล้วได้กำลังใจ ดิฉันก็ปลื้มใจแล้ว ดูคลิปนี้แล้วบอกว่าแม่น บอกว่าอืมจะไปเปลี่ยนตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ดิฉันยิ่งดีใจมากๆนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมนะคะ ถ้าสนใจอยากดูดวงส่วนตัวเช็คดวงส่วนตัวนะคะ ก็มีโปรโควิดดูไพ่ทาโร่นะคะ เพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาท ทิ้งรายละเอียดไว้ที่ description และการติดต่อทิ้งไว้ที่ description ใต้คลิปนี้แล้วเข้าไปดูกันนะคะ หรือจะขึ้นบนจอข้างๆเนี้ยได้หมดเลย แต่ที่สำคัญกดติดตามช่อง Channel นายทาโร่พยากรณ์ by ครูเอเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามกำลังจะถึง ห้าหมื่น คนแล้วต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆสำหรับ ห้าหมื่น ท่านนะคะ ที่กดติดตามและ support ให้กำลังใจกันมา วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ คิดบวกและ เจอกับสิ่งบวกๆเข้ามาในชีวิตเยอะๆค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ